สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุค่ะ กล่องแรกเป็นของน้องจากอุดรธานีนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เค้กกวางเรนเดียร์นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครสวรรค์นะคะ จะเป็นสกุชี่มินิค่ะแบบปลายแบบแรกนะคะ จะเป็นแบบปังแผ่นมินินะคะ ตัวคุมะยืนนะคะ แล้วก็ที่เหลือจะคะแบบกันไปหมดเลยนะคะ นี่นะประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากหนองคายนะคะ อย่างแรกเป็นขวดนมวัวนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็มีเป็นโดนัทคิตตี้มินินะคะ ติดโบนะห้าชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ เป็นแบบอุนจิกาแล็กซี่นะคะสองชิ้นนะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ นี่นะคะชื่อลายนะ อย่างแรกนะคะก็จะมีเป็นแบบซาลาเปาไซส์ medium นะคะสองชิ้น คุกกี้นะคะสองชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นแบบ mini bun นะคะสองกับโดนัทคิตตี้มินิอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากชลบุรีนะคะ ก็เป็นแบบมินิค่ะแบบปลายอย่างแรกนะคะ จะมีเป็นแบบปังแผ่นนะคะ อย่างต่อมาก็จะเป็นแบบคุมะยืนนะคะสองชิ้น ปังปอนมินินะคะสองชิ้นค่ะ แล้วก็โดนัทคิตตี้นะคะ choc ball สองคุกกี้นะคะ ปังหน้าแมวนะคะ ปังหัวใจ แล้วก็เป็นแบบ mini bun อีโมจิ mini bun หน้าตลก แล้วก็ mini bun หน้าเต้าหู้นะอีกสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากปทุมธานีนะคะ ก็จะเป็นเค้กกวางเรนเดียร์นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากบุรีรัมย์นะคะ อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นแบบสตรอเบอรี่ dip นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอ่างทองนะคะ ก็อย่างแรกเป็นไอติมโคนสองชั้นนะคะหนึ่ง mini Royal Soft mini bun หน้าเต้าหู้ แล้วก็จะเป็นขนมปังหัวใจด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากขอนแก่นนะคะ อย่างแรกจะเป็นยาสีฟันนะคะหนึ่งชิ้น ปังแผ่นมินินะคะ แล้วก็จะเป็นมินิปังปอนด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากระยองนะคะ อย่างแรกนะคะ เป็นชามข้าวญี่ปุ่นหนึ่งชิ้น ขนมปังสีมุกนะคะหนึ่งขนมปังหมานะคะ แล้วก็มินิ Royal Soft ด้วยนะ อันนี้เป็นของน้องจากกำแพงเพชรนะคะ ก็อย่างแรกเป็นซาลาเปากุเดทามะไซส์ medium หนึ่งชิ้น แล้วก็มินิปังแผ่นอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นชื่อลายค่ะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นพีชกาแล็กซี่นะคะหนึ่งชิ้นกล่องนมนะคะ เค้กปอนมินินะคะอีกหนึ่งชิ้นด้วยนะ อันนี้นะคะจะเป็นยางลบสายรุ้งค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครศรีธรรมราชนะคะ ก็จะมีเป็นปังปอนกุเดทามะนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ไอติมกาแล็กซี่นะคะ แล้วก็กับซาลาเปากาแล็กซี่หนึ่งชิ้นนะ อันนี้นะคะจะเป็นยางลบสายรุ้งค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ นี่นะชื่อลายค่ะ ก็มีเป็นไอติมโคนจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้น ขวดนมวัวนะคะ น่องไก่ทอด ลูกแตงโมนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่ไซส์เล็กด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากภูเก็ตนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบปังแผ่นจัมโบ้นะคะหนึ่งจัมโบ้ bun ขาวนะคะ ชามข้าวญี่ปุ่น แล้วก็เป็นขนมปังหมานะคะสองชิ้น ปังแผ่นนะคะ ไอติมโคนสองชั้น โดนัทสองชั้น แล้วก็จะเป็นมินิสนูปปี้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นยางลบสายรุ้งค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากภูเก็ตนะคะ ก็เป็นแบบสกุชี่มินินะคะคะแบบไปนะหนึ่งชุดนะคะ อันนี้จะเป็นยางลบสายรุ้งนะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็อย่างแรกจะมีเป็นอุนจิกาแล็กซี่นะคะหนึ่งชิ้น ปังปอนคาบินะคะ แล้วก็เป็นเงินทอนด้านในนะคะ ขนมปังสีมุกนะคะ น่องไก่ทอด แล้วก็จะมีเป็นโลคิตตี้หนึ่งชิ้นด้วยนะ อันนี้นะคะจะเป็นยางลบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากชลบุรีนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะสกุชี่มินินะ ค่าแบบไปนะคะหนึ่งชุด แล้วก็จะมีเป็นยางลบสายรุ้งด้วยนะ อันนี้เป็นของน้องจากอุบลราชธานีนะคะ ก็จะมีเป็นพีชจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้น ยาสีฟันนะคะหนึ่งแล้วก็ลูกแตงโมนะคะสามชิ้น อันนี้จะเป็นมินิแพนเค้กกระต่ายนะคะ อีกสองชิ้นด้วยนะ แล้วก็นี้นะคะจะเป็นยางลบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครปฐมนะคะ ก็จะมีเป็นแบบปังแผ่นจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้น ปังปอนคาบินะคะ แล้วก็ปังปอนกุเดทามะ ชามข้าวญี่ปุ่นนะคะ เค้กปอนมินินะคะสองชิ้น แล้วก็จะมีเป็นแบบขนมปังหมานะคะ น่องไก่ทอด โลคิตตี้นะคะ ปังแผ่นนะ ปังแผ่นมินิสองชิ้น ไอติมโคนสองชั้นนะคะ กับมินิบันอีโมจินะ อีกสองชิ้นด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครราชสีมานะคะ ก็จะมีเป็นนี่นะคะ ม้ายูนิคอร์นกับพระจันทร์นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นแบบบอลลูนกระต่ายนะคะหนึ่งแล้วก็เป็นกวางเรนเดียร์กาแล็กซี่นะคะหนึ่งชิ้นกับกระรอกนะอีกหนึ่งชิ้นด้วยนะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้งยี่สิบสองคนมากๆเลยนะคะ